สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สอง ล้อเล่าเรื่อง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์คู่ใจในตำนาน วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์สปอร์ตอีกหนึ่งซีรีส์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Honda ในฐานะผู้บุกเบิกและผู้นำในตลาดรถสปอร์ตขนาดกลาง นั่นคือ Honda CBR สี่ร้อย นั่นเองครับ ซีรีส์ CBR สี่ร้อย ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว ความแม่นยำและนวัตกรรม ที่ Honda ได้นำเสนอสู่ตลาดในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ มันคือรถที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่งสู่ท้องถนนได้อย่างลงตัวทำให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบรถสปอร์ต replica อย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์อันน่าตื่นเต้นของ Honda CBR สี่ร้อย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงการเป็นตำนานที่ยังคงอยู่ในใจนักบิดสายสปอร์ตทั่วโลก ช่วงที่ หนึ่ง กำเนิด CBR สี่ร้อย เอฟ และ CBR สี่ร้อย อาร์ NC ยี่สิบสาม เรื่องราวของ Honda CBR สี่ร้อย เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยการเปิดตัว CBR สี่ร้อย เอฟ ซึ่งเป็นรถสปอร์ตขนาด 400cc รุ่นแรกภายใต้ชื่อ CBR ซึ่งย่อมาจาก City Bike Racer หรือ Cross Beam Racer ในบางความเชื่อ CBR สี่ร้อย เอฟ ในยุคแรกมาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง DHO สี่สิบหก วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยในยุคนั้น และเป็นผู้สืบทอดจาก CBX สี่ร้อย เอฟ ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง CBR สี่ร้อย เอฟ ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสปอร์ตทั่วไป แต่ยังมีการพัฒนาต่อยอดเป็นรุ่นพิเศษอย่าง CBR สี่ร้อย เอฟ Endurance ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่มาพร้อมแฟริงครึ่งคันและไฟหน้าคู่แบบรถแข่ง Endurance และ CBR สี่ร้อย เอฟ Formula ทรี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่เน้นความสปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยเบาะนั่งเดี่ยว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Honda ในการนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาสู่รถถนน จุดเปลี่ยนสำคัญของซีรีส์ CBR สี่ร้อย เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อ Honda ได้เปิดตัว CBR สี่ร้อย RNC ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นรถสปอร์ต Full Fairing ที่มีดีไซน์ล้ำสมัยคล้ายกับ G i l i m o CBR หกร้อย เอฟ ในยุคนั้น CBR สี่ร้อย RNC ยี่สิบสาม มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง DOHC สี่สิบหก วาล์วขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่พละกำลังสูงสุดถึง หก R หกสิบเก้า แรงม้าที่ หมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที และมีรอบเครื่องยนต์ที่สามารถลากได้ถึง หมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถในคลาส 400cc เฟรมของ NC ยี่สิบสาม เป็นแบบอลูมิเนียม perimeter chassis ที่แข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ระบบการสะเทือนหน้าเป็นโช้คตะเกียบคู่หัวตั้งขนาด สี่สิบเอ็ด มม และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ CBR สี่ร้อย RNC ยี่สิบสาม ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในฐานะรถสปอร์ตขนาดกลาง ที่ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมการควบคุมที่เฉียบคม และดีไซน์ที่ดึงดูดใจทำให้มันเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในตลาดญี่ปุ่น และเริ่มแพร่หลายไปยังตลาดอื่นๆในฐานะ Grey Import ช่วงที่ สอง จุดสูงสุดของ CBR สี่ร้อย RR NC ยี่สิบเก้า และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย จุดสูงสุดของซีรีส์ CBR สี่ร้อย คือการมาถึงของ CBR สี่ร้อย RR NC ยี่สิบเก้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับ CBR สี่ร้อย มากที่สุด และเป็นที่รู้จักในฉายา Baby Blade เนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจและถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจาก CBR เก้าร้อย RR Fireblade ซึ่งเป็นรถซูเปอร์ไบค์เรือธงของ Honda ในยุคนั้น CBR สี่ร้อย RR NC ยี่สิบเก้า มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ที่โดดเด่นและมีความเป็นรถแข่งมากขึ้น โดยเฉพาะแฟริงที่โอบรับตัวรถอย่างเต็มที่ และไฟหน้าคู่แบบ Fox Eye ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทำให้มันดูดุดันและทันสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้า หัวใจสำคัญของ NC ยี่สิบเก้า ยังคงเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง DOHC สิบหก วาล์วขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่มีการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่มีการปรับอัตราส่วนการผลอาจเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทำให้เครื่องยนต์มีพละกำลังและแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมอย่างทุกย่านความเร็ว แม้ว่าตัวเลขแรงม้าสูงสุดจะถูกจำกัดตามกฎหมายของญี่ปุ่น จาก ห้าสิบเก้า แรงม้าเหลือ ห้าสิบสาม แรงม้าในรุ่นหลังๆ แต่สมรรถนะโดยรวมยังคงน่าประทับใจ สิ่งที่ทำให้ NC ยี่สิบเก้า โดดเด่นอย่างแท้จริงคือเทคโนโลยีช่วงล่างและโครงสร้าง เฟรมของ NC ยี่สิบเก้า เป็นแบบอลูมิเนียม Twin Spar Box Section ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อลดจุดศูนย์กลาง L.C.G Low Center of Gravity ทำให้รถมีความสมดุลและควบคุมได้ง่ายอย่างเหลือเชื่อ สวิงอาร์มหลังเป็นแบบ Gull-Arm ซึ่งเป็นดีไซน์พิเศษที่โค้งงอเพื่อหลบไปท่อไอเสียทำให้สามารถติดตั้งท่อไอเสียที่สั้นและกระชับได้ ช่วยให้รถมีน้ำหนักเบา และมีจุดศูนย์กลางที่ดีขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คตะเกียบคู่หัวตั้งขนาด สี่สิบเอ็ด มม ที่สามารถปรับ preload และ rebound ได้ในบางรุ่น และโช้คหลังเดี่ยวที่ปรับได้เช่นกันทำให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งช่วงล่างให้เข้ากับการขับขี่และสภาพถนนได้อย่างเหมาะสม ระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่ที่ด้านหน้าและดิสเบรกเดี่ยวที่ด้านหลัง ให้ประสิทธิภาพการหยุดรถที่ไว้วางใจได้ ด้วยความสามารถที่ยอดเยี่ยม การควบคุมที่เฉียบคมและดีไซน์ที่สวยงามทำให้ CBR สี่ร้อย RR NC ยี่สิบเก้า ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ไม่เพียงแต่ในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งใน Grey Import ที่ขายดีที่สุดในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย มันคือรถที่ให้ประสบการณ์รถซูเปอร์ไบค์ในขณะที่มันควบคุมได้ง่ายกว่า ช่วงที่ สาม ความนิยม มรดกและบทบาทในตลาด แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ Honda CBR สี่ร้อย โดยเฉพาะ NC ยี่สิบเก้า ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และยังคงเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ประการแรกคือสมรรถนะที่เหนือกว่าในคลาสเดียวกัน เครื่องยนต์สี่สูบเรียงของ CBR สี่ร้อย RR ให้พละกำลังและเสียงที่เร้าใจในรอบสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่นักบิดสายสปอร์ตชื่นชอบ การตอบสนองที่ฉับไวและการเร่งที่ต่อเนื่องทำให้มันเป็นรถที่ขับขี่สนุกทั้งบนถนนและในสนามแข่ง ประการที่ สอง คือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและโครงสร้างที่ยอดเยี่ยม การนำเทคโนโลยีจากรถแข่งอย่างเฟรมอลูมิเนียม L.C.G และสวิงอาร์ม Gull-Arm มาใช้ทำให้ CBR สี่ร้อย RR มีการควบคุมที่แม่นยำ น้ำหนักเบา และมีความสมดุลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าคู่แข่งในยุคนั้น ประการที่ สาม คือดีไซน์ Baby Blade ที่สวยงามและเป็นที่เหมาะเป็นที่ต้องการ รูปลักษณ์ที่ถอดแบบมาจาก CBR เก้าร้อย RR Fireblade ทำให้ CBR สี่ร้อย RR ดูเป็นรถ Superbike ขนาดเล็กที่น่าหลงใหล ไม่ล้าสมัย และยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมและนักบิดที่ชื่นชอบรถคลาสสิก และประการที่ สี่ คือความทนทานและน่าเชื่อถือแบบ Honda แม้ว่าจะเป็นรถที่เน้นสมรรถนะแต่ Honda ก็ยังคงรักษามาตรฐานด้านคุณภาพและความทนทานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมทรีทีเดียวทำให้ CBR สี่ร้อย RR เป็นรถที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน หากได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม อะไหล่บางส่วนยังคงหาได้ง่ายในตลาดมือสอง และสุดท้ายคือบทบาทสำคัญในตลาด Grey Import เนื่องจาก CBR สี่ร้อย RR ไม่ได้ถูกนำเข้าอย่างเป็นทางการในหลายประเทศทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน Grey Import ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด การที่นักบิดสามารถครอบครองรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ทำให้มันเป็นที่ใฝ่ฝันของใครหลายคน แม้ว่าการผลิต CBR สี่ร้อย RR จะหยุดติลงไปแล้วครับ แต่ตำนานของมันยังคงอยู่ครับ มันคือรถที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถสปอร์ตขนาด 400cc และเป็นแรงบันดาลใจให้กับรถสปอร์ตรุ่นต่อๆมาของ Honda และค่ายอื่นๆ ปัจจุบัน CBR สี่ร้อย RR โดยเฉพาะ NC ยี่สิบเก้า ยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดรถคลาสสิกและรถมือสอง โดยราคาที่ยังคงสูง และมีกลุ่มผู้หลงใหลในรถสีนี้อยู่ทั่วโลก สรุปแล้ว Honda CBR สี่ร้อย คือตำนานที่แท้จริงในโลกของมอเตอร์ไซค์ด้วยเครื่องยนต์สี่สูบเรียงอันทรงพลัง เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมทำให้รถซีรีส์นี้เป็นที่จดจำและเป็นที่ต้องการของนักบิดทั่วโลก พวกมันได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถสปอร์ตขนาดกลาง และพิสูจน์ให้เห็นถึงว่า Honda คือผู้นำด้านนวัตกรรมในวงการสองล้อ สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ CBR สี่ร้อย คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้หวนรำลึกถึงความทรงจำดีๆ กับรถคันนี้หรือจุดประกายความสนใจให้คุณได้ลองค้นหา และสัมผัสกับเสน่ห์ของมันดูสักครั้งนะครับ วันนี้รายการสองล้อเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ในตำนานคันอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ